คืนต่อมา
คืนเนี้ยเอ็งไม่ต้องกลัวผีแล้วเว้ยข้ามีของดี
ของดีแล้ววะ
อืม นี่ไง
ดีจังเลยหัวกะโหลก
เออเพิ่งล้างป่าช้ามาเลยนะเว้ย
เฮ้ยแล้วแล้วเองเอามาทำไมเนี่ย
เอ้าเอ็งไม่เคยได้ยินเหรอผีหลอกก็ต้องเอาผีบง
เฮ้ยไอ้บ้าเขามีแต่น้ำยอกแล้วเอาน้ำบง
เออมันเหมือนกันนั่นแหละโดนอะไรก็ต้องเอาอันนั้นแก้ไข คืนเนี้ยเอ็งจะได้นอนหลับสบายไม่ต้องกลัวแล้วไอ้ผีต๊อกต๊อกอ่ะเอานอน
เอ้ย เต็มเต็มเลย ข้าว่าข้าไม่กลัวผีต๊อกต๊อกแล้ว
เฮ้ยเห็นไหมมันได้ผลใช่ไหมได้ผลใช่ไหม
ได้ผลป้าดิครับกลัวผีมากกว่าผีต๊อกต๊อกอีกบ้าเอามาไหมเนี่ยฮะถ้าเป็นอย่างนี้นะเอาผีต๊อกต๊อกกลับมาดีกว่า ต๊อกต๊อกมาแล้ว
โอ้โหไอ้ต๊อกต๊อกเอ็งไม่กลัวผีข้าเหรอเอ็งออกมาเลยออกมาเลย
ไม่ต้องออกก็ได้
ไม่ได้มันต้องออกมาออกมาเคลียร์เอ็งทำให้เพื่อนข้ากลัวออกมาเคลียร์ตรงนี้มาเคลียร์ตรงนี้
ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้
ไม่ได้มันต้องเคลียร์ตรงนี้มาเคลียร์กับเพื่อนข้าให้รู้เรื่องไปเอ็งไปเคลียร์กับมันไป
ได้เลยมาเคลียร์ เตะพังทำไมเองไม่ไปเคลียร์เองวะ
โอ้โหไปไปงั้นเองคอยไปเดี๋ยวข้าเคลียร์เอง ไอ้ผีต๊อกต๊อกเอ็งจะมาเดินไม่เป็นเวลาเวลาอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยเอ็งจะนึกอยากจะเดินก็เดินอย่างนี้มันไม่ถูกนะเว้ยเดี๋ยวเอ็งมาเดินตอนคืนส่งเสียงดังแล้วข้าจะนอนหลับได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวต๊อกเดี๋ยวต๊อกเดี๋ยวต๊อกป้าใครจะนอนได้แน่จริงเดินให้เป็นเวลาสิแน่จริงตีห้ามาต๊อกต๊อกสิจะได้ปลุกไปทำงานด้วยทำได้ไหมทำได้ไหม นั่นนั่น ถึงก็เงียบถึงก็เงียบ เฮ้ยแล้วจะไปไหน
ขนาดเองคุยกับผีได้กูไปแล้ว
เฮ้ยเอ็งจะกลัวทำไมมันเงียบแล้วเอ้านอนเถอะนอน โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะไอ้ต๊อก มาอีกแล้ว
เฮ้ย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 
อะไร
ดูดูนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ตีห้าแล้วก็เองก็บอกมันให้มาตอนตีห้าแล้วเนี่ยมันมาตรงเวลาเป๊ะเลย
โอ้โห ไอ้ต๊อกดีมากเอ็งเอาอย่างนี้ได้ทุกวันนะเว้ยทำได้ไหมวะอย่าลืมนะเว้ยอย่างนี้นะเว้ย เฮ้ยไปทำงานปะ
และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้น